เสียงหมู่นกน้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ทำรังจับคอน อยู่ตามต้นไม้ส่งเสียงรับแสงของอรุณรุ่ง ที่วาวานคืบคลานเข้ามาพร้อมอากาศสดใส หากเป็นการท่องเที่ยวทั่วไปทหารนับร้อยคงคิดเช่นนั้น ทว่าตลอดเวลากระทั่งบัดนี้ หลังจากผู้กองทนงบอกว่าให้นำกำลังขึ้นไปเก็บศพทหารบนเขา ตรวจนับจำนวนให้ครบถ้วนก็เพิ่งจะได้พักผ่อนหย่อนขากัน หนึ่งในพลทหารที่รอดตายจากการบุกเข้าโจมตี แล้วแตกพ่ายเมื่อคืนที่ผ่านมา เฝ้าถามแต่ว่ากลุ่มทหารที่นำทางพวกตนไปไหนแล้ว ซ้ำยังบอกอีกว่าค่อนข้างคุ้นหน้าหนึ่งในนั้นจำได้ว่าเป็นกองร้อยก่อนหน้าที่รายงานถูกส่งไปทั่วว่าเสียชีวิต ทั้งกองร้อย ฉะนั้นตนเองจึงอยากพบหน้า อยากขอบคุณ และหวังอย่างยิ่งว่าข่าวกรองจะมีการผิดพลาดทหารนายนั้น และเพื่อนสนิทของตนซึ่งอยู่ด้วยกันจะยังรอดอยู่ แต่ไม่ว่าจะเที่ยวถามใครหรือดูตามกระโจมของแพทย์ทหารก็หาได้พบไม่ ที่สุดท้าย ซึ่งเลือกจะมองข้ามคือกระโจมเปิดอันเป็นสถานที่พำนักสุดท้าย ของเหล่าทหารหาญซึ่งตนมองข้าม จะถูกดึงกลับเข้ามาในตัวเลือก และนั่นเองจึงได้พบความจริง ใบหน้าซีดขาวนิ่งสนิทไร้อารมณ์ปราศจากวิญญาณของทหารที่ตนจำได้ และร่างไร้วิญญาณที่เหลือเพียงครึ่งบนของเพื่อนสนิทที่นอนเหยียดข้างกัน นั่นช่วยยืนยันได้แล้วว่าพวกเขาตายแล้ว กองร้อยก่อนหน้าบุกและถูกถล่มจนตายทั้งกอง ขณะที่ผู้กองทนงนอนหลับพักผ่อน อยู่ในกระโจมหลักอันเป็นทั้งสถานที่สำหรับวางแผนสื่อสาร ในยามสายใกล้เที่ยง ลูกน้องนายหนึ่งวิ่งเข้ามาหน้าตาตื่นจนคนอื่นๆ ที่ตื่นและทำงานอยู่ก่อนแล้วสะดุ้งโหยง ผู้กอง ผู้กองครับ เกิดเรื่องแล้ว อะไร เอะอะอะไรแต่เช้าวะ พันโททรงศักดิ์ตวาดด้วยอารมณ์ขุ่นมัว แผนการที่กำลังครุ่นคิดอยู่ในสมองกระจายหายไปหมดสิ้น ทัดที่บ้านของคุณลดาเกิดเรื่องแล้วครับ ทั้งคุณลดาแล้วก็คุณนายมนตราหายตัวไปครับ หา อะไรนะ นั่นคือเสียงของทุกคนในกระโจมยกเว้นตัวลูกน้องที่เข้ามาบอกข่าว และตัวผู้กองทนงเองที่ยังเอาแต่นอนนิ่งราวกับไม่ได้ยิน ผู้กองครับ ได้ยินแล้ว ผู้กองทนงค่อยๆยันกายลุกขึ้น บิดคอไปมาราวกับเรื่องร้ายของบ้านแม่ยายที่ว่านั้นหาได้มีความสลักสำคัญใดๆต่อตนไม่ นั่นทำให้ทุกคนงงเป็นไก่ตาแตก ผู้กองทนงที่รักเมียและเคารพแม่ยายดั่งแม่ของตนเอง กลับมีท่าทีไม่ยี่ระใดๆ เมื่อรู้ว่าทั้งคู่หายตัวไป นี่มันเรื่องอะไรกัน อะ ไอ้ทนงมึงจะไม่ไป ได้ยินแล้วอะไรกัน ลิ้นของพันโททรงศักดิ์ยังไม่ทันเข้าปาก ประโยคยังไม่ทันจบใครคนหนึ่งเกิดโพล่งสุดเสียงก้าวฉับๆเข้ามาในกระโจม ทุกคนมองเป็นตาเดียว เมียพี่ แม่ยายพี่หายตัวไปแบบนี้ พี่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยเนี่ยนะ แล้วที่พี่ให้คำมั่นกับอาเกริกเขาไว้ละพี่ธนง ลืมแล้วงั้นหรือ สารวัตรเจตนั่นเอง ก็แล้วจะให้ทำยังไง คนหายก็ต้องตามหาแต่มันต้องใช้เวลา นี่เป็นเรื่องในครอบครัวผมสารวัตรจัดการเรื่องที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีๆ เท่านั้นก็พอแล้ว ทันทีที่จบประโยค สารวัตรเจตก้าวฉับๆ ข้ามกระโจมตรงเข้ากระชากคอเสื้อ ผู้กองธนงขึ้นแล้วหวดกำปั้นใส่จนหน้าหัน อีกฝ่ายเองก็ตอบโต้โดยพลัน รั้งตัวกลับมาสับศอกเข้าปลายคาง อานุภาพรุนแรงกว่ากันเป็นเท่าตัว สารวัตรเจตถึงกับก้นเตี้ยเข่าอ่อนทรุดนั่งกับพื้นคนอื่นๆ จะเข้าไปห้ามทับแต่พันโททรงศักดิ์รั้งเอาไว้สายหน้าน้อยๆ แต่เดิมนั้นทั้งคู่รักกันปานพี่น้องร่วมสายเลือด เช่นเดียวกับที่ตนเห็นทั้งผู้กองธนงและสารวัตรเจตเป็นดั่งพี่น้อง การกระทำของผู้กองธนงตอนนี้ แน่นอนว่าต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลัง เบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้หรือเข้าใจ แม้แต่ตนเองก็มีเพียงระแคะระคาย ความจริงเบื้องหลังนั้นจะเป็นไปในทางไหน ทำได้เพียงต้องถามเอากับเจ้าตัวเท่านั้น ทางด้านสารวัตรเจตหลังจากสะบัดศีรษะ เพียงเล็กน้อยความมึนงงก็หายไป ตั้งท่าจะลุกขึ้นเพื่อชกต่อก่อนระฆังหมดยกหรือกรรมการเข้ามานับ ทว่าผู้กองธนงเข้าถึงตัวก่อน เป่าพรวดใส่หน้า ทันทีนั้นก็มีอันล้มพับหลับไหล แน่นอนว่านั่นต้องเป็นหนึ่งในมนต์เกี่ยวกับณจังงังอย่างไม่ต้องสงสัยแม้สารวัตรเจตจะเป็นศิษย์ร่วมสำนัก และยังได้ชื่อว่ามือปราบจอมขมังเวท แต่หากพูดกันตามจริงแล้วฝีมือยังสู้ผู้กองธนงไม่ได้ นบ ทาพาตัวสารวัตรกลับไป ผู้กองธนงเรียกลูกน้องสองคน นิ่งไปครู่ถอนใจเฮือก ยังมีเรื่องใหญ่กว่าที่เขาต้องจัดการ อย่าให้เจ้าตัวมัวมาเสียเวลาอยู่ที่นี่ พี่ศักดิ์ถ้าเป็นไปได้เพื่อป้องกันเรื่องวุ่นวายเหมือนตอนนี้ พี่ช่วยออกคำสั่งห้ามคนนอกหรือใครที่ไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพ เข้ามาในด้วยนะพี่หลังจากออกคำสั่งกับลูกน้องคนสนิท ผู้กองธนงก็หันไปกล่าวกับพันโททรงศักดิ์นายทหารที่นับว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในนี้ อะไอ้ธนง ได้ใช่ไหม ครับพี่ศักดิ์ ประโยคที่เน้นย้ำด้วยเสียงอันหนักแน่นนั้น เล่นเอาพันโททรงศักดิ์นิ่งไป ลังเลอยู่ชั่วครู่รำพันในใจว่า ขอให้มีแผนก็แล้วกันที่ทำแบบนี้ ถอนใจยาวด้วยอาการกระอักกระอ่วน เออได้ กลางเมืองใหญ่ความวุ่นวายเรื่องบ้าน ฤทัยเพชรถูกกลุ่มคนปริศนาบุกรุก และสองเจ้าของบ้านก็หายตัวไป ในมุมมองของคนทั่วไปคิดว่านี่เป็นการปล้นบ้านเศรษฐี ส่วนเจ้าของบ้านที่หายไปนั้น ก็ไม่พ้นถูกลักพาตัวไปด้วย ทว่าก่อนสารวัตรเจตเดินทางไปยังน้ำยืนด้วยใจ เร่งร้อนได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุแล้ว ข้าวของมีค่าแม้จะไม่สามารถระบุชี้ชัดลงไปได้ แต่จากความจำที่เคยมาบ้านผู้เสมือนอาแท้ๆหลายครั้งหลายครา เรียกได้ว่าถูกรื้อค้นทำลายแต่ไม่ได้เอาไป ส่วนจะอยู่ครบหรือไม่ก็ต้องถามเอากับเจ้าตัวเจ้าของบ้านภายหลังหากเจอตัวแล้ว ยิ่งภายในห้องนอนซึ่งเปรียบเสมือน ห้องพักผู้ป่วยในของมนตรายิ่งผิดปกติเป็นที่สุด ผ้าห่มมุ้งหมอนผ้าปูที่นอนเรียบร้อย คนเราขณะรู้ว่าจะถูกลักพาตัวไป ยังมีแก่ใจจะจัดข้าวของเสียเรียบร้อยอีกหรือ เพราะความผิดปกตินั้นสารวัตรเจตจึงร้อนใจ บึงรถตรงไปยังน้ำยืน เพื่อบอกแก่น้องเขยตามศักดิ์ทว่าพอได้ยินกับหูตัวเองทำนองว่าอีกฝ่ายไม่ใคร่จะเอาใจใส่ จึงสติขาดผึงในบัดดล นั่นไม่ใช่ความวุ่นวายเพียงเรื่องเดียวที่เกิดขึ้น ระหว่างทางก่อนถึงน้ำยืน เขาได้รับการแจ้งข่าวผ่านวิทยุตำรวจว่า 6 สาขาใหญ่ของธนาคารสีฟ้า ซึ่งแทบทุกหน่วยงานราชการล้วนเป็นลูกค้าถูกปล้นพร้อมกัน แต่ละที่ถูกชายฉกรรจ์พลางตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสีดำ ถืออาวุธหนักยิงถล่มเข้าไปไม่สนใจว่าใครบ้างจะกลายเป็นเหยื่อกระสุน แต่การปล้นครั้งนี้มีเพียงสาขาเดียวที่ทำสำเร็จ เงินและทองถูกปล้นไปนับพันล้านบาท สาขาที่ว่าความจริงก็ไม่ต่างจากที่อื่นๆ ทว่าไม่ทราบด้วยเหตุผลกลใด พวกโจรถึงได้รู้ว่าเงินและทองมากมายถูกเก็บเอาไว้ที่นั่น ทั้งที่เจ้าหน้าที่บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำ โจรปริศนาที่บุกปล้น5 สาขาถูกวิสามัญสิ้น มีเพียงสาขาที่ว่าเท่านั้นที่รอดไปได้พร้อมของมีค่านั่น คือข่าวที่ถูกหลอกให้สื่อต่างๆประโคม เพื่อปกปิดสิ่งผิดปกติของเหตุการณ์นี้ หนึ่งพวกโจรแต่งตัวแบบเดียวกันบุกปล้นพร้อมกัน5 สาขาคือ 10 นาฬิกา ยกเว้นสาขาที่ 6 ซึ่งปล้นสำเร็จ พวกมันกระทำการเหลื่อมกันหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง สองโจรกลุ่มที่ถูกวิสามัญนั้นทำทุกอย่างราวกับไม่ได้ต้องการเงิน แต่เป็นการหาสถานที่เพื่อระบายอารมณ์ยิงคนให้ตายเล่นๆ ที่สุดก็เป็น6 สาขาของธนาคารเดียวกันที่ว่า และ3สิ่งที่ซ่อนอยู่ในอกเสื้อของโจรทั้งหลายคือผ้าผืนเล็กๆ ซึ่งคือธงประจำกลุ่มรากแก้ว กลุ่มที่เคยก่อความวุ่นวายและถูกกำจัดไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ณ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เสียงเนื้อหนังกระทบกันลั่นมาจากห้องห้อง หนึ่งในจำนวน5-6 ห้องในตึกใหญ่ไม่มีชื่อ ซึ่งจะเข้าออกได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้น ภายในห้องนั้น นายตำรวจในชุดครึ่งท่อนกำลังลงมือซ้อมชายคนหนึ่ง ที่ถูกรวบแขนทั้งสองข้างเข้าด้วยกันแล้วโยงกับห่วงเหล็กที่ต่อให้ออกแรง แค่ไหนก็ไม่มีวันหลุดด้วยโซ่ หมัดแล้วหมัดเล่าที่หวดเข้าเบ้าหน้าจนแตกช้ำเลือดอาบ ทั้งเท้าทั้งเข่ากระแทกใส่ลำตัวชนิดไม่มีออมแรงหวังให้คายความลับ ทว่าสิ่งที่ได้กลับเป็นเลือดปนน้ำลาย และของเหลวที่ถูกขย้อนออกจากกระเพาะ เฮ้อฟู ไม่ไหวครับนายเราสลับกันซ้อมยิ้มนี่ร่วม2 ชั่วโมงไม่มีพักแต่มันไม่คายอะไรออกมาสักอย่างเลยตำรวจที่รับหน้าที่ซ้อมจนตนเองเหงื่อโซมหันมาบอกคนผู้หนึ่ง ซึ่งนั่งมองอยู่บนเก้าอี้ชิดผนัง เครื่องแบบของเขาไม่ใช่ตำรวจเป็นชุดสูทสุดหรูซึ่งรับกันกับผู้สวมใส่ แม้จะอยู่ในวัยจวน60อีกไม่กี่เดือน ทว่าพลตำรวจตรีอเนก ซึ่งปัจจุบันผันตัวมาเล่นการเมืองแบบเต็มตัวและเป็นผู้มีตำแหน่งสูงมากพอจะออกปากออกเสียงในสภาได้ กลับยังดูหนุ่มกว่าวัยกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมง ซ้อมต่อไป พลตำรวจตรีอเนกบอกเสียงเหนื่อย เอียงศีรษะมองหนึ่งในผู้ต้องหาคดีปล้นธนาคารเมื่อสายที่ผ่านมา แม้หน้าสื่อจะประโคมข่าวว่าคนร้ายถูกวิสามัญจนสิ้น แต่ความจริงแล้วหนึ่งในคนร้ายที่ปล้นธนาคารทั้ง5แห่ง ถูกพาตัวมาที่นี่โดยลับๆและลงมือสอบสวนถึงเหตุจูงใจรวมไปถึงผู้อยู่เบื้องหลัง แต่จนแล้วจนรอดกลับไม่ได้ความใดๆเลย คนร้ายทั้ง5คนเอาแต่นิ่งเงียบ ถูกซ้อมจนสลบไปหลายครั้ง พอฟื้นมาด้วยสารพัดวิธีกระตุ้นก็เอาแต่ยิ้มไม่ก็หัวเราะเย้ย พอก่อน พลตำรวจตรีอเนกร้องสั่ง ลุกขึ้นก้าวเข้าหาผู้ต้องหาที่ไม่ทราบข้อมูลใดๆแม้ แต่ชื่อช้าๆยื่นธงเล็กๆที่มีสัญลักษณ์ของกลุ่มรากแก้วไปยังหน้าชายผู้นั้น บอกกูมา พวกมึงเกี่ยวข้องยังไงกับกลุ่มรากแก้ว การปล้นธนาคารแต่ไม่เอาเงิน เน้นแต่จะยิงคนบริสุทธิ์มันดูไม่เหมือนอุดมการณ์ของพ่อสิงห์ ผู้ก่อตั้งกลุ่มนี้เลยสักนิด มึงทำงานให้ใครกันแน่ ทำไมต้องแซงเอากลุ่มที่ไร้ตัวตนนี่มาอ้าง ฮือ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  ชายผู้ถูกถามซึ่งอยู่ในสภาพปางตายทำเพียงพยายามกรอกตาอันใกล้จะรีปิดมองหน้าพลตำรวจตรีอเนก แล้วหัวเราะเพียงเท่านั้นมันเป็นแบบเดียวกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ถูกพาตัวมาที่นี่ และซ้อมอย่างหนักหน่วงกว่า 2-3 ชั่วโมง ไม่ได้อะไรเลย ติดต่อสารวัตรเจตได้หรือยัง ยังครับ นายตำรวจอีกผู้หนึ่งซึ่งยืนอยู่มุมห้องตอบ ดูท่าจะยุ่งอยู่เรื่องคดีบ้านฤทัยเพชรครับท่าน แล้วผู้กองอัคคีล่ะ นั่นบ้านพ่อตาแม่ยายเขาไม่ใช่หรือไง แม้ทางกระทรวงจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือบอกแต่ว่าเขาติดภารกิจแต่ไม่บอกสถานที่แต่สายของเรารายงานว่าเขาอยู่ที่น้ำยืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับท่านพลตำรวจตรีอเนกนิ่งอยู่ครู่ดวงตามองพื้นกรอกไปมาน้อยๆอย่างใช้ความคิด ก่อนจะอกคำสั่งเสียงเฉียบขาดติดต่อไปที่นายพลกิติบอกไปว่าฉันจะเข้าไปหาสั่งการจบ ก็เหลือบตามองไปยังผู้ต้องหาที่แซงทำตัวบ้าไม่ก็อยากให้ฆ่าตนเสียเพื่อจะปกปิดความลับรักษามันด้วย ไม่ต้องซ้อมต่อแล้วเก็บมันไว้ค่อยล้วงความลับทีหลัง แล้วคนอื่นๆล่ะครับท่าน จัดการตามกฎหมายนั่นล่ะถ้ามันยังรอดอยู่ก็จับโยนเข้าสังเตทั้งอย่างนั้นล่ะทางด้านพนมดงรักเหตุการณ์ก็กำลังวุ่นวายเมื่อผู้พันจอมกลางที่นำกำลังทหารขึ้นเขาไป พบกับทั้งความเจ็บและตายเมื่อไม่ก่อนสว่าง หายไปอย่างลึกลับนายพลกิติหัวเสียสุดขั้ว ตวาดใส่พันโททรงศักดิ์ว่าเหตุใด จึงไม่ดูแลลูกชายของตนเองให้ดีปล่อยให้หายไปได้ยังไง ชั่วประเดี๋ยวก็ติดต่อกลับมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงกว่าเก่า ช่างเถอะจะโทษผู้พันก็ไม่ได้ไอ้ลูกชายคนนี้มันทั้งโง่ทั้งหัวรั้น ยังไงก็ทำตามข้อปฏิบัติของกองทัพก่อน ถึงจะเป็นลูกผมแต่เขาก็เป็นทหาร ซ้ำยังเป็นถึงนายพันให้มันหาวิธีเอาตัวรอดเองก็แล้วกัน ไม่ต้องให้ความเป็นอภิสิทธิ์ชนส่งคนไปตามหานอกจากเป็นภารกิจเข้าใจนะ ครับท่านพันโททรงศักดิ์ตอบสั้นๆเขาเข้าใจความรู้สึกของนายพลทหารผู้นี้ดี ลูกก็ห่วงภารกิจก็สำคัญข้อปฏิบัติของทหารที่ไม่แบ่งแยกชนชั้นก็ต้องรักษาไม่แปลกที่เมื่อครู่จะสติแตกแบบนั้น หลังรับคำสั่งและอธิบายแผนการคร่าวๆซึ่งแน่ว่าไม่ใช่ความจริงทั้งหมดให้ต้นสังกัดฟัง พันโททรงศักดิ์ออกมารับอากาศและยืดเส้นยืดสายนอกกระโจม แม้เปลวแดดจะร้อนแรงแผดเผาผิวหนังนอกร่มผ้าทว่ามันถูกมวลอากาศเย็น ที่ถูกลมโหมจากยอดเขาสู่เบื้องล่างทำลายจะไร้ซึ่งความระอุไอ้ทนงมันหายหัวไปอยู่ที่ไหน มีใครเห็นบ้าง ด้านโน้นครับท่าน พลทหารนายหนึ่งชี้ไปยังกระโจมเปิดโล่ง เงาของผู้กองทนงยืนสนทนากับลูกนอกอยู่ไกลๆจังหวะที่กำลังจะเดินตัดข้ามพื้นที่เข้าไปหาพลทหารนายนั้นก็รั้งแขนเอาไว้เสียก่อน มีอะไร พันโททรงศักดิ์ถามเสียงขุ่น คือ เมื่อครู่นี้ผมแอบได้ยินผู้กองคุยกับลูกน้องคนสนิทของเขาครับท่าน มันอะไร พลทหารนายนั้นสะดุ้งโหยง และล่ำลักตอบเสียงสั่นมันเหมือนกับว่าผู้กองไม่สนใจเรื่องครอบครัว แล้วก็ เหมือนว่าผู้กองกำลังทำเรื่องบางอย่างที่ไม่ดีอยู่ครับท่าน อะไรนะ พลทหารนายนั้นเล่าว่า เมื่อครู่ที่ผ่านมาเขาช่วยเพื่อนทหารลำเลียงศพขึ้นรถ จังหวะนั้นเกิดปวดเบาอ้อมไปทางด้านหลังเพื่อปลดทุกข์และที่นั่นเอง เขาบังเอิญได้ยินบทสนทนาของผู้กองทนงกับลูกน้องคนสนิท ซึ่งเท่าที่จำได้ไม่ใช่กลุ่มที่ติดตามมาด้วยตั้งแต่แรก งานที่สั่งเรียบร้อยหรือเปล่า ไม่เชิงครับสถานการณ์กำลังไปได้สวย แต่พวกตำรวจมีมากเกินไปคนของเราถูกจับไปทั้งหมดครับ เอาเถอะ พวกนั้นมันเดนตายซ้ำไม่รู้อะไรนอกจากสิ่งที่จ้างให้ทำถูกจับไปก็เท่านั้น แต่ของได้มาแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วครับ ผมและคนที่เหลือเอาไปเก็บไว้ตามที่สั่ง ตลอดเส้นทางไม่มีปัญหาครับ ผมอาจจะพูดจาล่วงเกินหรือเป็นการกล่าวหาจนเกินไป แต่เท่าที่ผมไตร่ตรองดูแล้วคำพูดของผู้กองกับลูกน้องมันสอดคล้องกับเหตุการณ์ปล้นธนาคาร เมื่อช่วงสายเลยนะครับท่าน เหลวไหล พันโททรงศักดิ์ตวาดลั่น แต่ก็หยุดอยู่พียงเท่านั้น เพราะคำพูดของสารวัตรเจต เมื่อครั้งหลังจากปราบพ่อสิงห์ย้อนกลับเข้ามาในสมอง พระอาจารย์ให้ผมคอยระวังพี่ธนงเอาไว้ เขาสำเร็จกสิณทั้งหมดด้วยความแค้น ตอนนี้ในตัวเขามีจิตมารแฝงอยู่ และไม่รู้ว่ามันจะเข้าครอบงำเมื่อไหร่ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนั้น เกรงว่าทางเลือกเดียวที่เรามีคือต้องกำจัดพี่ธนงเท่านั้น เพราะหากไม่ทำผมรับรองได้ พี่ธนงนี่แหละจะกลายเป็นพ่อสิงห์รุ่นที่สอง และจะหนักหนากว่าเป็นร้อยเท่า ทั้งความเหี้ยมโหดและจิตที่มุ่งหมายในอุดมการณ์ เขาจะกลายเป็นคนที่ไม่เอาใครเลย หากคนผู้นั้นไม่มีประโยชน์ต่อเขา ยิ่งผนวกเข้ากับเหตุการณ์ที่ผู้กองทหารไร้ท่าทีสนใจใยดีต่อข่าวเรื่องเมียและแม่ยาย ไหนจะการทำร้ายสารวัตรเจตสิทธิ์ร่วมสำนักอีก ยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นไปในทางเดียวกันกับที่พลทหารนายนี้สงสัย ผู้กองทนงกำลังทำเรื่องไม่ดีอยู่ และเขาไม่ใช่เขา ผู้กองทนงไม่ใช่ผู้กองทนงอีกต่อไปแล้ว หากแต่จะด่วนสรุปแบบนั้น ก็ดูจะหักหาน้ำใจกันเกินไป อย่างน้อยผู้กองทนงหรือที่ใครๆ ต่างก็เรียกขานด้วยความเกรงขามว่าผู้กองอัคคี ก็เป็นคนที่เขารู้จักมานาน ร่วมรบกันมาก็ไม่ใช่น้อยเขาเป็นคนดี อยู่ๆ จะมาเปลี่ยนเป็นคนชั่วโฉดเอาดื้อๆ ไม่ง่ายไปหน่อยหรือ มีทางเดียวคือต้องถามกับเจ้าตัวให้รู้ไปเท่านั้น เดินผ่าเปลวแดดไปได้ครึ่งทางก็พอดีกับเจ้าตัวเดินสวนมาพอดี พันโททรงศักดิ์ตรงเข้าไปดักหน้าไว้ แม้ไม่ต้องพูดกัน แต่สีหน้าและสายตาที่บ่งบอกว่ากำลังเคร่งเครียดนั้น ผู้กองทนงรู้สึกได้ ว่ายังไงพี่ศักดิ์ มีอะไรจะพูดกับผมหรือ มึงต่างหากไอ้ทนง มีอะไรจะบอกกูหรือเปล่า พันโททรงศักดิ์ขบกรามถามเสียงเหี้ยม มือขวาเอื้อมปลดกระดุมซองหนังและกำด้ามปืนพกเอาไว้แน่น ผู้กองทนงมิได้สะทกสะท้านใดๆแม้เวลานี้ด้านหลังพันโทผู้เปรียบดั่งพี่ชายแท้ๆกำลังทหารใต้ปกครองของอีกฝ่ายจะกรูเข้ามาล้อมเอาไว้แล้ว เรารู้จักกันมานาน พี่เองก็เหมือนพี่ชายแท้ๆของผม รู้ไม่ใช่หรือครับว่าทั้งพี่และทหารกากๆพวกนั้นสู้ผมไม่ได้ ไอ้ทนง มึงเป็นอย่างที่ไอ้เจดบอกไว้จริงๆสายตาเย็นชาติว่าแฝงเร้นด้วยความโหดเหี้ยมเหลือบจับใบหน้าพันโททรงศักดิ์นิ่งอยู่แวบหนึ่ง ก่อนจะไล่ไปตามทหารด้านหลังซึ่งมีอาการเก้เก้กังกัง ไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรดี คำสั่งปุบปับของพันโททรงศักดิ์ที่ว่าให้ตรึงกำลังล้อมผู้กองอัคคีไว้นั้นพวกตนแสนจะสับสน ใครบ้างไม่รู้ว่าผู้กองทนงหรือผู้กองอัคคีนั้นเป็นหนึ่งในวีรบุรุษคนที่ทุ่มเททุกอย่างทำตามหน้าที่ จะทำสิ่งหนึ่งประการใดให้ต้องโทษจนต้องล้อมจับได้หรือพันโททรงศักดิ์ปล่อยมือจากด้ามปืน ยกขึ้นเป็นสัญญาณให้ทหารทุกนายเตรียมพร้อม ทหารทุกนายฟังให้ดี อดีตทหารตรงหน้านี้หากขัดขืนจับตาย พันโททรงศักดิ์บอกเสียงเข้ม เล่นเอาทหารแต่ละนายมองหน้ากันด้วยความมึนงงไปชั่วขณะและในเสี้ยววินาทีแห่งความเคร่งเครียดนั้น ทันทีที่มือสะบัดลง กลุ่มทหารที่ว่าแม้จะไม่เต็มใจแต่ก็ต้องยกอาวุธขึ้นเล็งทว่ากลับไม่มีใครเหนี่ยวไก และเพียงเสี้ยววิแห่งความลังเลนั่นเอง ผู้กองทนงก็แผลงฤทธิ์เพียงกระทืบเท้าลงพื้น เสียงปานสายฟ้าฟาดลงมาก็ก้องสถานไปทั่วทุกสารทิศพร้อมกับอาการสั่นไหวของผืนดินใต้เท้าจนพากันล้มระเนระนาดไอ้ทนง พันโททรงศักดิ์ตะเบงเสียงได้เพียงเท่านั้น ก็มีอันหงายท้องเจ็บจุกไปทั่วทั้งช่องอกผู้กองทนงพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วที่มนุษย์ธรรมดามิอาจทำได้ และชกเข้าที่หน้าอกจนเครื่องในรวนถึงกับกระอักลิ่มเลือดอะไอ้ทนง มึงทรยศจริงๆหรือนี่ ถูกจิตมาครอบงำไปแล้วจริงๆแค่ก่อทำเพื่ออุดมการณ์ เขาไม่เรียกว่าทรยศหรอกนะพี่ศักดิ์ผู้กองทนงค่อยๆทรุดกายลงนั่ง ขยุ่มเสื้อพันโททรงศักดิ์ยกจนตัวลอยราวกับเขาไร้น้ำหนักอย่าแสหาเรื่องตายดีกว่านี่เป็นคำเตือนในฐานะสหายเก่าที่ร่วมรบร่วมเป็นตายกันมานานจังหวะนั้นผู้กองสามารถซึ่งเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นและสรุปเอาจากที่เห็น เหนี่ยวไกยิงใส่ผู้กองทนงเพื่อนทหารทันที ทว่าเพียงแค่อีกฝ่ายสะบันมือ กระสุนนัดนั้นกลับพุ่งเข้าเจาะเข้าที่ท้องด้านซ้ายของผู้ยิงจนสุดหวบพับผู้กองครับเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมผู้กองทำแบบนี้ พลทหารซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่นอนระเนระนาดถามเสียงขาดห้วย เพื่ออุดมการณ์ยังไงล่ะไม้ใหญ่ก่อนจะเกิดรากต้องมีแก่น และเพื่อที่ขยายพันธุ์ก็ต้องมีแก่นเช่นกัน ผู้กองทนงบอกเพียงเท่านั้นก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้พัน ผู้พันเป็นยังไงบ้างครับ ไม่เป็นไร ติดต่อนายพลกิติ บอกเขาว่าไอ้ทนงสยศแล้ว ต้องกำจัด เมื่อเห็นว่าไร้เสียงตอบรับพันโททรงศักดิ์จึงตวาดใส่อีกครั้ง เร็วสิวะ ครับ พันโททรงศักดิ์สะบัดมือทหารที่ประคองตนออกจังหวะที่ยืนขึ้นเกิดเจ็บแปลบที่หน้าอก พอเอามือกุมสีหน้าก็เปลี่ยนไป หันไปร้องห้ามพลทหารที่มุ่งหน้าสู่กระโจม เพื่อใช้วิทยุติดต่อกับต้นสังกัด เดี๋ยวก่อน พลทหารนายนั้นชะงักเท้าจนแทบหัวทิ่ม เรื่องนี้กูจะจัดการเอง